สวัสดีครับ วันก่อนลุงไปอ่านเจอในคอมเมนต์ คอมเมนต์หนึ่ง ที่ถามลุงมาว่า ทำไมคณะรัฐประหารถึงไม่ติดคุก ซึ่งลุงก็ไม่รู้ไม่ทราบ ไม่รู้เช่นเดียวกันว่า เขาถามคำถามนี้เพื่ออะไร มีเจตนาอะไร เจตนาที่จะ ต้องการความรู้ จริงๆหรือต้องการที่จะกระแหนกกระแหนคณะรัฐประหาร ซึ่งลุงไม่ทราบ แต่ลุงก็จะขอตอบว่า ถ้าโดยเนื้อแท้ของกฎหมาย มันก็ไม่มีกฎหมายใดที่จะไปเอาผิดกับผู้ที่ทำรัฐประหารได้ ไม่มีนะ ในทางกฎหมายไม่มี มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นที่จะจับคณะรัฐประหารเข้าคุกได้ นั่นก็คือ ปฏิวัติ ทำรัฐประหารซ้อน เพื่อเอาคณะบุคคลนั้นเข้าคุก นั่นแหละถึงจะทำได้ จะไปอาศัยกฎหมายทำไม่ได้ ทำได้อย่างเดียวก็คือ หนามยอกเอาหนามบ่ง เรียกว่า ต้องใช้อำนาจเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพื่อที่จะ มาจับคณะรัฐประหารชุดเดิมเข้าคุก นั่นแหละ มีอยู่หนทางเดียว โดยทางกฎหมายนั้น อย่าลืมนะครับว่าเวลาเขาจะทำรัฐประหาร ประกาศฉบับแรกที่ออกมาก็คือ ประกาศยกเลิกรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่ในขณะนั้น นั่นก็เท่ากับว่าไม่มีกฎหมายใหญ่ แล้วเขาก็เขียนขึ้นมาใหม่ เขียนขึ้นมาใหม่อาจจะเป็นเนื้อหาอย่างไรก็แล้วแต่ จะยังคงหมวดเดิม มาตราเดิมเอาไว้บางส่วนก็ได้ หรือจะ เขียนในบทเฉพาะกาลเอาไว้ก็ได้ ว่าการกระทำของคณะรัฐประหารนั้น ไม่ถือว่าเป็นความผิด นี่มันก็เสร็จสรรพเรียบร้อย มันก็เป็นรัฐธรรมนูญการปกครองแล้ว กฎหมายรัฐธรรมนูญ คือกฎหมายสูงสุดของ ที่ใช้ในการปกครองประเทศ เพราะฉะนั้นกฎหมายอื่นใดที่มันขัดแย้งโต้แย้งกับรัฐธรรมนูญ มันก็ย่อมที่จะใช้ไม่ได้ ย่อมที่จะเอามาอ้างอิงเพื่อจะฟ้องร้องกันไม่ได้ จบนะ เป็นนั้นว่าไม่มีทางกฎหมาย ไม่มีทางใดที่จะใช้กฎหมายเล่นงานคณะรัฐประหารได้ เพราะเขาเขียน ในรัฐธรรมนูญเอาไว้แล้วว่า การกระทำดังกล่าว ไม่ผิดกฎหมาย และมีอาจารย์บางคน นักการเมืองบางจำพวก ไปหลอกลวงเยาวชนของชาติหลอกลวงนิสิตนักศึกษา บอกว่าจะออกกฎหมายย้อนหลังเพื่อเอาผิดกับบุคคลเหล่านี้ ซึ่งมันทำไม่ได้ ไม่มีที่ไหนในโลกนี้ก็ทำกัน ประเทศไทยก็ไม่เคยทำการออกกฎหมายอาญา เพื่อจะให้บุคคลต้องรับโทษย้อนหลังนั้น ทำไม่ได้ ใจบุคคล ที่กระทำความผิดได้รับคุณจาก กฎหมายอาญานั้นทำได้ สรุปก็คือกฎหมายอาญาย้อนหลังได้ ย้อนหลังได้แต่ที่เป็นคุณกับผู้กระทำความผิด แต่ย้อนหลังเพื่อจะ มีโทษกับผู้กระทำความผิด ย้อนหลังไม่ได้ นี่คือหลักของกฎหมายอาญา และจะออกกฎหมายเพื่อจะเอาผิดย้อนหลัง มันจึงทำไม่ได้ ในอดีต ในอดีตคุณอุทัยพิมพ์ใจชน เคยฟ้องจอมพลถนอมกิติกจรกับพวก แล้วเป็นไง ในที่สุดคุณอุทัยก็ต้องเข้าคุก นั่นเป็นเครื่องยืนยันอย่างดีแล้วว่า มันฟ้องร้องกันไม่ได้ จะไปจับคณะรัฐประหาร เพื่อเข้าคุกนั้นทำไม่ได้ อย่าลืมสิครับว่าเขานิรโทษกรรมเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด และจะใช้กฎหมายอะไรไป จับเขาเข้าคุก มันไม่มี จะออกกฎหมายภายหลัง ก็ก็ห้ามเอา กฎหมายอาญาให้มีผลย้อนหลัง มีผลย้อนหลังได้อย่างที่ลุงบอกก็คือ มีแต่คุณเท่านั้นที่จะย้อนหลังได้ มีโทษย้อนไม่ได้ เป็นนั้นว่า คณะรัฐประหาร ไม่ว่าจะอย่างไรก็ไม่ต้องเข้าคุก ไม่มีกฎหมายใดที่จะสามารถไปเล่นงาน ไปจับบุคคลที่ทำรัฐประหารเข้าคุกได้ หวังว่า ลุงตอบคงจะชัดเจน การที่นักการเมือง การที่ อาจารย์ บอกว่าทำได้ นั่นคือการหลอกลวงยุยงส่งเสริม ให้เยาวชนของชาติ ให้นิสิตนักศึกษาหลงทางผิด เข้าใจผิดคิดว่าทำได้ และผลสรุป ใครล่ะที่จะต้องเข้าคุก ไม่เฉกเช่นเดียวกับคุณอุทัยหรือ แต่อย่าลืมนะครับว่า คุณอุทัยนั้นเขาลงทุนคุ้มค่า คุ้มค่ากับการที่นำตัวเองไปเสี่ยง คุณอุทัย เป็นนักการเมืองมาหลายสมัย เป็นถึงรัฐมนตรี เป็นถึงประธานรัฐสภาเป็นถึงประธาน สภาผู้แทนราษฎร มันคุ้มค่ากับการลงทุน คุ้มค่ากับความเสี่ยง แล้วเดี๋ยวนี้ไปดูสิ ไปดูสิว่านักการเมือง อาจารย์ ที่ยุยงส่งเสริมหลอกลวงให้นักศึกษา เดินทางผิดนั้น เขาได้ลงมารับผิดชอบด้วยไหม เขาลงมาอ้างว่าเป็นตัว เป็นผู้นำในการเรียกร้องไหม ก็ไม่มี ผลสรุปสุดท้าย ก็มีนิสิตนักศึกษาเยาวชนของชาตินั่นแหละ ที่จะต้องเข้าคุก หรือบางครั้งก็มีอันเป็นไป ดูดิ เมื่อไม่กี่วันมานี้ อดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ถามว่า มีความสุขนักหรือที่จับ เยาวชนเข้าคุก จับนิสิตนักศึกษาเข้าคุก ลุงว่าไม่มีใครมีความสุขหรอก แล้วไม่มีใครอยากจะทำด้วย แม้แต่คนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง มีหน้าที่จะต้องดำเนินการ เขายังไม่อยากจะทำ แต่มันจำเป็นที่จะต้องทำ เพราะมันเป็นหน้าที่ ลุงถึงอยากให้ไปถาม ไปถามนักการเมือง ไปถามอาจารย์ บอกว่ามีความสุขนักหรือ ที่หลอกเยาวชนของชาติ ที่หลอกลวงนักศึกษาให้เข้าใจผิดหลงผิด แล้วก็ทำตาม แล้วก็รับกรรม อาจารย์เหล่านั้น นักการเมืองเหล่านั้น มีความสุขนักหรือ สวัสดีครับ